สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะ สาวเดือนถ่ายวิวบรรยากาศสดๆให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ ในวิลล่าพี่น้องตอนนี้นะคะ สุดยอดพี่น้องกับวิวนะคะ ทางเทิงก็เป็นสระว่ายน้ำตอนนี้นะคะ พี่น้องข้างล่างก็เป็นทะเลพี่น้องนะคะ สาวเดือนถ่าย วิวธรรมชาติแบบสวยงามเลยนะคะมื้อนี้ พี่ให้น้องเบิ่งนะคะเนาะ
ทุกบ้านลำนังเช่ากันกันสองคน ไปนั้น มอง ไปสับ ปา